องค์ต่างๆ
ทุกคนเราอยู่ที่เจริญอพาร์ตเมนต์โฮเทลเลิศมากกว้างใหญ่ไพศาลห้องนอนแบบ sofa bed เตียงเติงดูสิทุกคนจ้ะเลิศเลิศเลิศแล้วก็นี่ดูสโมสรสันนิบาตถ่ายทอดสดนี่กลางโรงแรมเลยนะฮะทุกคน แล้วก็เราก็กินพิซซ่าโฮมเมดนี่ฮะขายดีมากดังมากค่ะเป็นบาร์ร่มไม้ and พิซซ่าทุกคน
ที่ประจำประเทศไทย
แล้วก็เป็นเน้นมะพร้าวน้ำหอมนะฮะใส่ลงไปในเครื่องดื่มต่างๆทุกเกือบทุกเมนูแล้วก็มีเป็นชามะลุงมะลิบ้างที่อาจจะไม่ได้มีความเป็น ต้องจำเป็นต้องใส่มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมแต่นี่จะใส่เนื้อมะพร้าวด้วยทุกคนดูสิน่าทานมากเดี๋ยวเรามาทานกันนะเป็นคลิปสั้นๆอวดโลกยั่วยวนใจค่ะทุกคนเดี๋ยวเราบีบนี้ก่อน
วัฒนธรรมที่
ดูสิ นี่สมเด็จพระเทพก็เสด็จงานสโมสรสันนิบาตอุ้ยเลิศมีความสุขที่สุดเรามาเช็คอินที่นี่ในวันมงคล 28 กรกฎาคมนะฮะแล้ววันนี้วันที่ 29 ก็มีงานสโมสรสันนิบาตทุกคนดูสิมากินกันเดี๋ยวจะ กินด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะทุกคนจ้า นี่ก็ทำแบบ ร้อนๆเลยฮะทุกคนจ้าแบบ มีหลายหน้านะฮะไวองไวเอียนเบคอนมีหมดเลยทุกคนอ่ะ ป้อนจ้ะทุกคนป้อนใช้มือขออนุญาตใช้มือนะฮะ นี่ฮะ
ถึงการแสดง ของเหล่าเทพยดา
นุ่มอร่อยมากทุกคน
พระราชหฤทัยด้านพระราชจิรประวัติ
อร่อย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
อร่อยมาก
งานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะคะ
สุดยอด
จะแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยและก็ทุกประเทศที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ตลอดจนแสดง
อร่อยจริงค่ะ
ไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทยและนานา
อ่ะดูสโมสรสันนิบาตไปด้วย งานใหญ่
สำหรับพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อย่างที่บอกเมืองตรังมีอะไรดีๆเยอะ ถ้าพูดถึงคนดังไม่ต้องพูดถึงเยอะฮะ คุณชวน เป็ดเชิญยิ้มก็ใช่นะเห็นบอกเป็นคนห้วยยอด
ราชวงศ์ดุสิต
ใช่ไหมวันดีศรีตรังเล่นหนังเรื่องอะไรบ้าง16เรื่อง4ปีเป็นนางเอก4ปีก่อนจะเสียชีวิตจริงๆคนตรังหลายคนเขาไม่รู้จักนะแต่เขาแบบตำนานนะ ตำนานบทใหม่ของนางเอกที่มาจากเทพีศรีตรังคนตรังแท้ๆ แต่ก็ เสียชีวิตไปด้วยวัยยังน้อยฮะทุกคน ทุกคนไป search หาใน Google YouTube นะหนังดังๆเรื่องชู้ไงฮะเล่นเรื่องแรกที่มีกรุงศรีวิไลเล่นนะฮะ เรื่องชู้แล้วก็มาน้ำเซาะทรายนะฮะที่2เรื่องนี้ดังมากนอกนั้นก็อีก14เรื่องจาก16เรื่องก็ไปหาใน Google ได้เลยฮะ YouTube ก็มีหนังให้ดูอยู่นะฮะวันดีศรีตรังสวยมากค่ะ
สถาปนา ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ
สวยมาก
สยามกุฎราชกุมาร
อร่อยมาก <laughs> พูดผิดแล้วค่ะทุกคน
15
อร่อย
อายุ 20 พรรษา นับเป็น
สุดยอด
สืบราชสันติวงศ์ ที่ชั้น
คือเวลาที่เรามาตรังทุกคนจะนึกถึงอะไรหมูย่าง
ชาล อเมริกาสห
ใช่ไหม
ราชอาณาจักรค่ะ
ขนมเค้ก
หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาต่อวิชาการที่โรงเรียนคิงนครซิดนีย์
แล้วก็จะต้องไปเกาะ หาดปากเมงเกาะมุก ถ้ำ มรกตอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไปที่ซ้ำๆกันฮะแต่อย่าลืมมาถนนรัศดานะฮะอย่างน้อยๆมาพักที่นี่ก็ได้
ประเทศออสเตรเลียและทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาอักษรศาสตร์การทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์
ดีเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วจะรู้เลยว่าโรงแรมที่ดีที่สุดก็อยู่บนถนนเส้นนี้แล้วก็อาหารอร่อยร้านดีๆตามรอยมาได้เลยค่ะมีเป็นร้อยๆร้านนะฮะร้านที่นี่คุณภาพทั้งนั้นแต่จะมีร้านไหนที่เราควรจะไปเยือน
เครือรัฐออสเตรเลียค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
แสดงว่าร้านนั้นต้องดีจริงถูกไหมฮะเราถึงต้องมาถ่ายลง
ทรงมีพระราชปฏิสันถาร กับผู้ที่มา
ในโลกของโซเชียล YouTube บอกต่อสิ่งดีๆนะฮะ
เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จนะคะ แล้วก็มาเข้าร่วมงาน
ร้านไหนดีอยู่แล้วที่เขาไม่ต้อนรับช่องเล็กๆอย่างของเราเราก็ไม่ต้องไปฮะ
ในงานสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ
นะฮะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
อร่อยมาก
8 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
แต่ใครจะไปเราก็ไม่ห้ามนะฮะแต่หมายถึงว่า เราอะตัวเราเองเราจะไม่ไปฮะถ้าเกิดเขาไม่ต้อนรับเราถูกไหมฮะเพราะบางร้านเนี่ยเขาบอกว่า
ซึ่ง รัฐบาลได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับงานเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้
ร้านเขาเนี่ย ยังไม่พร้อมให้บอกต่ออะไรประมาณนี้ ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
เดี๋ยวเขาจะมานั่งดูเช็คนู่นเช็คช่องว่ามีคนติดตาม
รัฐบาลเองก็ได้มีการ จัด ทำโครงการ
กี่ร้อยคนกี่แสนคนอย่างเงี้ยเราจะไม่เอาด้วยจะเสียความรู้สึกเพราะว่า
งานสนับสนุนนะครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด
วันนี้เรามี ช่องแรกติดตาม 4,000 คนเราก็ถือว่าเยอะแล้วแต่คุณจะเอาแสนคนอย่างเงี้ย
โดยโครงการนะครับจริงๆแล้วมีเป็นพันโครงการพระราชดำรินะครับแต่ว่ารัฐบาลเองได้มีการคัดเลือกมา
ก็รอไปชาติหน้าของชีวิตคุณแล้วกันเนาะ นี่ฮะอร่อยมากทุกคน คุณจะไม่ให้โอกาส
10 โครงการ เพื่อที่จะ
ให้ชาวโลกเขารู้เลยเหรอว่าร้านของคุณน่ะ
สืบสานรักษาและต่อยอดต่อไปนะครับอย่างเช่น
ต้อนรับชาวโลกไม่ใช่ต้อนรับแค่คนที่จะเป็นลูกค้าคุณเท่านั้น
โครงการยกระดับสวนสาธารณะเมือง
อร่อยทุกคนเอาแต่พูดต้องขออภัยด้วยนะฮะนี่ฮะ
และภูมิภาค 72 แห่ง
บาร์ลุ่มมาทุกคน
โครงการ 72 ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่า
อร่อยมาก
โครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ไขปัญหาภัยแล้งอันบริการปฐมภูมิ 72แห่ง
สุดยอด อย่างร้านเนี่ยฮะบาร์ร่มไม้เขาก็แบบ
โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย
ราคาแบบสมเหตุผลแล้วก็ ไม่แพงเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆร้านที่แบบคุณภาพจะแตกต่างกันออกไปแต่ที่นี่คุณภาพจริงนะฮะ
โครงการบริจาคห่วงยาง 10 ล้านซีซี โครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ
นะฮะ เลิศมากกำลังจะขยายสาขาไปเมืองใหญ่ๆเพิ่มมากขึ้นนะนี่คือความสำเร็จที่น่าภูมิใจมากๆนะครับทุกคน
72,000ชุด และโครงการล้อมรวมใจ มอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียนนะครับ ซึ่งทั้ง 10 โครงการนั้นแยกได้ว่าเป็นโครงการสำหรับป่า
เนี่ยทำให้ของอร่อยๆเนี่ยไปถึงใจคนได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าราคาแพงถูกปะสมัยนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีไงคนก็จะแบบ
น้ำและคนครับ
ในห้วงของ
หายไปเลยทุกคน
งานเฉลิมพระเกียรติ
อร่อยมาก
ในโอกาสสำคัญปีนี้นะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะทุกคน
6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะ